ก็ขอสวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมา นำเสนอหรือ แนะนำการติดตั้ง ตัว Software เกี่ยวกับการ Authentication หรือการยืนยันตัวตนก่อนที่จะออกสู่อินเทอร์เน็ตนะครับ โดยวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัว Software หรือตัว OS ที่ชื่อว่าตัว pfSense นะครับ ตัว pfSense เนี่ยเป็น Linux ที่ถูกปรับปรุง ตัดแต่งพันธุกรรมนะครับ มาจากตระกูล BSD นะครับ ซึ่ง เปิดให้ใช้งานได้ฟรีนะครับ แต่จริงๆแล้วตัว pfSense เนี่ยจะแยกออกเป็น2 line Product นะครับ ก็คือ Product ที่เป็นทางด้านตัว Appliance ก็คือเป็นทางด้านที่เป็น Hardware Box นะครับ นั่นก็คือก็จะขายตาม Hardware License ไป แต่ส่วนที่เป็นเปิดให้ฟรีดาวน์โหลดหรือ free use ใช้งานได้ตลอดไปนะครับ ก็จะเป็นฝั่ง OS ฟรีนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาทำการติดตั้งกันนะครับ โดยในรูปแบบแล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเครื่องลูกข่ายเนี่ย จะออกสู่อินเทอร์เน็ตเมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องผ่านตัว pfSense นี้ โดยจะ ต้องทำการกรอก user password ก่อนเสมอนะครับ ถึงจะสามารถเข้าไปใช้งานได้ ทั้งนี้เพื่อที่จะให้ ตอบสนองต่อพรบคอมพิวเตอร์นะครับ แต่การใช้งานของตัว pfSense เนี่ยจาก เท่าที่ได้ทดสอบมาเนี่ย น่าจะเหมาะสมอยู่ในระดับไม่เกิน 100 เครื่องลูกข่ายนะครับ ถึงจะสามารถทำงานได้แบบสมบูรณ์ แต่ถ้าเกิดจำนวนมากกว่านั้นอาจจะต้องมีการเพิ่มขยายเครื่องที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างที่จะสูง ซึ่ง อาจจะไปใช้ตัว Product อื่นนะครับ ที่มีความเหมาะสมมากกว่านะครับ ถ้าจะถามว่า ตัว pfSense เนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ที่ไหน ก็ จาก Google เลยนะครับ ก็คือพิมพ์ pfSense นะครับ ที่ตัว Google เลยนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลด พอเราคลิกที่ลิงก์ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เลือกในส่วนของ New Install นะครับ เราคลิกที่ Here on the Mirror นะครับ เพื่อที่จะไป get ตัว image file ตอนนี้มันก็จะบอกว่าเราต้องการที่จะเลือกเป็น 32 บิตหรือ 64 บิต ซึ่งอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิด 32 บิตเนี่ยมันจะรองรับ Memory ได้ ไม่เกิน 4 กิก แต่เนื่องจากสมัยนี้ ราคาของ Memory เนี่ยค่อนข้างที่จะถูก เพราะฉะนั้นการเลือกที่เลือก 64 บิต น่าจะเป็นการตอบโจทย์ที่ดีกว่านะครับ แต่ในวันนี้ ผมจะทำการติดตั้งผ่านตัว VirtualBox ที่ติดตั้งกับเครื่อง host นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยขอเลือกที่เป็น 32 บิตไปก่อนนะครับ ส่วนแพลตฟอร์มนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ลักษณะก็คือในส่วนของ Live CD with Installer ตัวนี้ก็คือจะเป็นแผ่น Live CD ถ้าเรา burn image ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น Write CD แล้วก็พร้อมที่จะทำการติดตั้ง แต่ถ้าเกิดไม่ติดตั้งก็เป็น Write CD ก็คือใช้งานได้เลยนะครับ อันต่อมาก็คือ Write CD with Installer แต่มีวงเล็บบอกว่า on USB memory stick นี่หมายความว่าเราสามารถที่จะทำการติดตั้งตัว OS ตัวเนี้ยผ่านเข้าไปใน Flash Drive ได้นะครับ ซึ่งเมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย Flash Drive ขนาด 512 เมกะไบต์เนี่ยสามารถที่จะจัดเก็บ OS ตัวนี้เพียงพอเหลือเฟือเลยนะครับ ก็คือสบายนะครับ อันที่ 3 ก็คือ Embedded อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวอุปกรณ์ฝังตัวหรือตัวที่มันบิวมาเราต้องทำการ burn image หรือ flash เข้าไปในตัว ROM นะครับ แต่ในวันนี้เราจะเลือกในส่วนของ Write CD with Installer นะครับ พอเลือกเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะมี Mirror หรือตัวแหล่งที่ดาวน์โหลดมาให้เราเลือกนะครับ ก็คลิกเลือกที่ดาวน์โหลด ตอนนี้ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือขนาดไฟล์จะประมาณไม่เกิน 80 เมกนะครับ นามสกุลไฟล์จะเป็น .gz ซึ่งเป็นการ zip ของตัว Linux อีกที พอเราเปิดในส่วนของการดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ให้เราทำการ extract นะครับ ตอนนี้ผมจะทำการ extract โดยใช้ตัว 7-zip นะครับ ไปไว้ที่โฟลเดอร์ pfSense Write CD นะครับ พอ extract เสร็จไปปุ๊บ ก็จะอยู่ที่ อ่าฮะครับ ก็จะได้ไฟล์ image มาหนึ่งไฟล์นะครับ ที่เป็น .iso ขนาดไฟล์จากเมื่อกี้ไม่ถึง 80 เมกตอนนี้ก็ขยายไปจนถึง 206 เมกนะครับ กลับมาในส่วนของตัว VirtualBox นะครับ ตอนนี้ผมเปิด Run Windows XP เพื่อทำหน้าที่ให้เป็นเครื่องลูกข่ายตามสไลด์เนี่ยนะครับ มันเป็นลูกข่ายเพื่อที่จะทดสอบออกอินเทอร์เน็ต โดยตัว pfSense เนี่ยก็จะทำหน้าที่ทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ DHCP DNS Captive Portal หรือการยืนยันตัวตนเนี่ยครับแล้วมาถึงฟีเจอร์ Firewall อะไรต่างๆนะครับ ต่อมาเราจะดูการตระเตรียมในส่วนของการสร้างหรือการติดตั้งตัว pfSense ผ่านตัว VirtualBox นะครับ ก็ให้คลิก New เลือกเป็น Type ชนิดเป็น BSD นะครับ ผมกรอกเป็นชื่อ pfSense ก็เลือกเป็น Free BSD Free BSD ก็ได้ครับ 32 บิตนะครับ 32 หรือ 64 ตามชนิดที่เราดาวน์โหลดมานะครับ แต่เมื่อกี้ผมดาวน์โหลดที่เป็น 32 บิตมา ก็คลิกที่ next memory 128 ก็ได้แต่ผมตอนนี้เครื่องผมยังมีเพียงพออยู่ก็ขอขยับขยายเป็น 256 เมกนะครับ เราคลิก next แล้วก็ create ตัว virtual drive นะครับ เลือกเป็น VDI เป็น Dynamic ขนาดของดิสก็2กิกก็เหลือเฟือแล้วครับ ต่อมาในสิ่งที่จำเป็นตามสไลด์นะครับ เราต้องมี Network Interface อย่างน้อย 2 การ์ด แต่ถ้าเกิดใครมีอินเทอร์เน็ต มากกว่า 1 ลิงก์เราก็สามารถที่จะ create แล้วก็ทำการ เซตหรือว่าตั้งค่าให้ pfSense เนี่ยทำหน้าที่เป็น load balance ก็ได้นะครับ อันนั้นค่อยว่ากันใน step ต่อไป ตอนนี้เราจะเซตค่าให้ มีอยู่ 2 การ์ดแลนนะครับ เข้ามาตั้งค่าคลิกขวาที่ตัวชื่อ OS นะครับ แล้วเลือก Setting ดูในส่วนของ Network นะครับ ตัวแรกเนี่ยผมจะให้ทำการเชื่อมต่อ กับ อะไรดีนะกับ WAN หรือกับอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะเลือกให้เป็น Bridge Adapter ส่วนตัวที่ 2 เนี่ย ผมจะเลือกให้เป็น Internal Network เพื่อทำการเชื่อมต่อกันกับตัว Windows XP ที่รันอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็คลิกโอเคไป ผมลืมไปอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของ ตัวไดหรือตัว CD-ROM ที่เราจะทำการ install นะครับ ก็ browse ไปที่ตัว แผ่นที่เราทำการ extract มาเมื่อกี้นะครับ แต่ผมได้เพิ่มมาละ ก็เลือกเป็น pfSense นะครับ จะเห็นถูกจะสังเกตว่าถูกเมาส์ไปเรียบร้อยละก็โอเคนะครับ ไปก็ทำการ start พอเข้ามาสู่ตัวบูตแล้วนะครับ ก็ จะสังเกตว่ามีอยู่หลากหลายเมนูนะครับ แต่โดย default จะเป็น default เนี่ยก็คือ boot multi user นะครับ ถ้าเป็น single user อาจจะเป็นจำพวกการ reset root password อะไรต่างๆ ตอนนี้กำลังรอให้ตัว นี้โหลดอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่จะทำการ install เข้าไปเลยก็ install ได้นะครับ แต่อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าตัวที่เรา ดาวน์โหลดมาเนี่ยจะเป็นลักษณะของ Live CD ถ้าใครคิดไม่ออกว่า Live CD เป็นไงให้จินตนาการว่าเป็นลักษณะของอย่าง Linux Ubuntu นะครับ ที่เอาแผ่นเสียบเข้าไปใน CD-ROM แล้วกดบูตมานะครับ ก็จะสามารถที่จะทำงานได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำการติดตั้ง OS แต่ประการใดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มบูตเข้ามานะครับ พอบูตเข้ามาเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีในส่วนของสังเกตในบรรทัดนี้นะครับ ที่บอกว่าเป็น WAN ซึ่งตอนนี้สามารถที่จะ get IP มาได้แล้วก็คือ IP ที่เรา เป็น ADSL ตามบ้านนะครับ ก็คือ get มาได้ละ จะออกสู่อินเทอร์เน็ตได้ละ ต่อมาเราจะทำการ set interface ในส่วนของที่เป็น LAN นะครับ ก็คือกด Option 2 Enter นะครับ แล้วก็กด 2 อีกทีที่เราต้องการที่จะทำการปรับแต่งค่านะครับ ใส่หมายเลข IP address ที่เราต้องการไป ในที่นี้ผมต้องการ 192.168.101 เพื่อไม่ให้ซ้ำกันกับคลิปอื่นๆก่อนหน้านี้นะครับ Subnet ผมใส่ให้ 24 ซึ่งรองรับได้ประมาณ 200 กว่าเครื่องนะครับ อันนี้จะถามว่า Gateway อะไรหรือไม่ต้องการก็กด Enter ไปเรื่อยๆนะครับ IPv6 เราก็ยังไม่ได้ใช้ พอ Enter เสร็จปุ๊บ มันจะว่าต้องการ Enable DHCP on LAN ไหม ใช่นะครับ กด Y ไป ถ้าเรากด Y เสร็จปุ๊บ มันก็จะบอกว่าให้เรากำหนดมาเลยว่าเราจะตั้งค่า DHCP ตั้งแต่ IP อะไรถึง IP อะไร ผมกำหนด IP 50 แล้วกันนะครับ จนถึง IP 168.200 นะครับ มันก็จะบอกว่าการตั้งค่าเนี่ยจะทำการตั้งค่าไปที่ตัวเว็บไซต์ด้วย ก็กด Y ไปนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรากลับมาที่เครื่องลูกข่ายนะครับ ก็คือ Windows XP ผมขออนุญาต disable ไปเลยนะครับ เพื่อที่จะคล้ายๆจะให้มันรองรับค่าใหม่นะครับ ก็ enable อีกครั้งหนึ่งตอนนี้ได้รับหมายเลข IP แล้วนะครับ ก็คือจะได้รับหมายเลข IP ตัวแรกก็คือเบอร์ 50 นะครับ Gateway ก็คือตัว Gateway ของตัว pfSense เองนะครับ DNS ก็เป็นของตัว pfSense นะครับ จากนั้นเราสามารถที่จะทำการเข้าไป config ในส่วนของตัว pfSense ได้ทันทีนะครับ โดยการพิมพ์ IP address ของ pfSense เข้าไปนะครับกรอก username ก็คือ admin password default ของ pfSense ก็คือ pfSense pfsense enter พอล็อกอินเข้ามาเสร็จปุ๊บ ก็จะมาในส่วนของหน้า dashboard นะครับ หน้า dashboard ก็คือจะรวมสถิติหรือประสิทธิภาพการใช้งานเครื่องอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งาน CPU นะครับ การใช้งาน Disk Memory อะไรต่างๆ แต่ตอนนี้ในส่วนที่เราสนใจนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนแรก ในส่วนของ System แล้วก็ User Manager นะครับ เราต้องทำการ create user ก่อน การ create user ใน pfSense ทำได้ง่ายมาก เพราะทำจาก web interface นะครับ ก็คืออยากจะเพิ่มใครก็คลิกตรงที่เครื่องหมายบวกนะครับ หรือ add user เพิ่มเข้าไป ผมจะเพิ่ม user ที่ชื่อว่า test 1 password ผมกรอกไป test 1นี่แหละครับ full name ก็ test 1 ถ้าใครอยากจะให้ user เนี้ย expire ที่วันวันอะไรก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เลือก ดูในส่วนค่าของ setting server อะไรต่างๆก็ไม่มีอะไรนะครับ กลุ่มเรายังไม่ได้กำหนด โอเค ขออนุญาตเพิ่มอีกทีนะครับ เพราะเผลอลบไป พอเพิ่มเสร็จปุ๊บ ก็กด save เลยนะครับ กลับมาดูในส่วน edit อีกทีนะครับว่า มีข้อมูลตามที่เราป้อนถูกต้องไหม จะสังเกตว่า password นี้ไม่โชว์นะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ ถ้าเราไม่ต้องการเปลี่ยนก็ไม่ต้องกรอกใหม่นะครับ ส่วนค่าอื่นก็ยังคง blank หรือว่าว่างเปล่าอยู่นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้กำหนดค่าอะไรให้กับมันนะครับ ต่อมาในประเด็นสำคัญที่เราต้องการใช้งานนะครับ มาดูในส่วนของ Service แล้วก็ Captive Portal นะครับ ตอนนี้ก่อนที่จะทำ Captive Portal สมมุติว่าผมจะไป www. ที่นี่ .com มันจะไปไม่ได้นะครับ ก็จะ error เพราะว่าเรายังไม่ได้อนุญาตให้ไปนะครับ ก็กลับมาที่ Service แล้วก็ Captive Portal นะครับ ใน Captive Portal เราต้องทำการสร้าง policy เข้ามาก่อนนะครับ หรือสร้าง zone name นี่ผมจะสร้าง zone name ที่ว่า LAN to WAN นะครับ description อาจจะว่า authentication LAN user นะครับ continue แล้วก็คลิกที่ enable captive portal นะครับ เลือก interface ที่เป็น LAN ครับ ถ้าอย่างกรณีใครจะกำหนดว่าต้องการให้ user แต่ละคนเนี่ยใช้งานได้ไม่เกินคนละ 1 เมกก็กำหนดค่าในตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาการ authentication เราจะทำการ authentication ที่เป็น user อย่างเดียวนะครับ อันนี้เราจะไม่สนของกรุ๊ปนะครับ เรา check box ตรงนี้ออกให้เลือกเฉพาะใน user อย่างเดียวนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ไม่ยากเกินไปแล้วกด save เพียงเท่านี้จริงๆครับ แล้วกลับมาในส่วนของ เครื่องลูกข่าย นะ ต่อมา ดูในส่วนของ Firewall อีกทีนะครับ ดูในส่วนของ NAT นะครับ ดู outbound เพราะตอนนี้จะเป็นเกี่ยวข้องกับ ขาออก ดูว่า policy มันว่า interface LAN เนี่ย ถ้า source มาจาก IP ของเรา ไป destination ที่ไหน ก็ตามก็คือ enable อยู่แล้ว อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ต่อมาในตรวจสอบในส่วนของ Captive Portal อีกทีหนึ่ง อ๋อตรวจสอบในส่วนของ DNS Resolve นะครับ DNS Resolve นี่ เราจะ ทำการ enable forwarding mode นะครับ ก็คือ ถ้า DNS เราไม่มีการสร้าง record ไว้ ก็ให้ทำหน้าที่ในการ forward mode เข้าไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมี warning เข้ามาก็ให้กดที่ apply change รอสักครู่นะครับ จนกว่ามันจะ reload เสร็จครับ อันนี้เรียบร้อยละ ทดสอบการเข้าใช้งานเว็บไซต์อีกทีหนึ่ง พอจะเข้าใช้งานเว็บไซต์อะไรก็ตามนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนในส่วนของ Captive Portal นะครับ แล้วก็กรอก user ที่เราได้ กรอกเข้าไป เพิ่มไปเมื่อกี้นะครับ กด continue แค่นี้ครับ ก็จะสามารถเข้าสู่ในส่วนของ ตัว Captive Portal ได้แล้วนะครับ หรือการใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ละนะ เราจะกลับมาดู ในส่วนของ System อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะใช้งานเป็นรูปแบบไหน ถ้าจะดูหน้า dashboard ก็คลิกที่ตัว pfSense นะครับ ก็จะมีสถานะอะไรต่างๆนะครับ ถ้าจะดู status อย่างเช่นว่า มีใคร login อยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าคลิกที่ตัว status แล้ว Captive Portal นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ username test 1เนี่ยกำลัง log on อยู่นะครับ ตั้งแต่ เวลากี่โมงนะครับ MAC address ชื่ออะไรนะครับ นี่ก็จะสามารถทำให้ท่านเนี่ยสามารถตอบโจทย์ในส่วนของพรบคอมได้นะครับ ก็ คลิปวันนี้ก็เป็น เพียงจุดเริ่มต้นของการใช้งาน pfSense นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยก็จะเป็นการติดตั้งแล้วก็ การทดสอบการใช้งาน Policy Firewall แล้วก็ในส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ให้การติดตาม YouTube Channel How to It เป็นอย่างดีนะครับ ก็หวังว่าคงจะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ